ถอดตู้แอร์ Mazda สอง
บ๊อบบี้เกิดปะ
ปี สองพันสิบสอง ก็ถอด
มาหาตีบ๊อบบี้ก่อน
ไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วครับ
ไม่รู้จะตีไง
ถอดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ
ไงมันก็แพ้กูอยู่ไง มาสองคือ
กดเจลงมาหน่อย โอเคนะครับก็ถอดพวกชุด นี่ออก นี่ก็จะเห็นตัวนี้แล้วนะฮะ นี่คือเห็นตัวตู้แล้วตัวนี้ข้างในเราต้องใส่ขี้หมาเนี่ยหัวน็อต กันน็อต กันน็อตร่วงเหมือนกันต้องใส่ขี้หมาแล้วมันร่วงเข้าไปนิด มันจะออกยาก เนี่ยอาจารย์ก็คลายได้แหละคลายได้แหละ แล้วก็ใส่ขี้หมาไว้กันน็อตมันร่วง ลองดีๆมันมันลดร่วงมาได้ดูนะหายากหาไม่ได้เอาไม่ได้เลย รู้สึกว่ามันจะออกมาแล้วนะ ไอ้นี่ดันมันเข้าไป อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ ถอดน็อตพวกนี้ออกหมดแล้วข้างนอกก็ถอดแล้ว นะครับจะถอดนี่ถอดนี่ ถอดกล้องถอดเกียร์ ตอนนี้ก็ถอดมาแล้วเดี๋ยวรอรอดึงนะครับดึง เอาไปแค่นี้ เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวถอดน็อตในตัว หาไม่ออก
แล้วจะไม่ขยับแล้วนะ ตัวข้างในนี่มีอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ไม่มีอีก อันนี้เปื่อย
สามยิงซีโคนมาเนี่ย
ยิงซิลิโคนมาด้วยนี่แหละ ไม่เป็นไรเราก็หากิ๊บใส่เข้า ยิงซิลิโคนมา
เดี๋ยวสุดท้ายจะเก็บไว้เดี๋ยวมันเราไม่ติดไม่ได้
อ่า ตัวนี้มาด้าสองก็ถอดประมาณนี้เลย หมดสายนี้เราไม่ถอดแล้วครับ เอาแล้วครับ
เรื่องฟ้ามัน
ตัว
เป็นไรกัน อ๋อ แยก
นี่เป็น Mazda สองครับ Mazda สอง Mazda สองถอดประมาณนี้เลย อ่ายกหน้าปัดวางบนเบาะ เอาประมาณนี้แหละ คอยเย็นนะครับคอยเย็น คอยเย็น อ่าคาดการณ์ว่ารั่ว โอ้รั่วแน่นอน นอนออก โอเค เปลี่ยนน็อตตัวไหนที่ใส่เรียบร้อยนะครับใส่ไปแล้ว ใส่แล้ว ตัวข้างในนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ปิดฝา รถนี้ไปชนมานะรถนี้ชนมา อ่าใส่ไปนี่เลย นี่ไม่ค่อยสวย นี่สวยกว่า อันนี้ชนทางนี้แถบจุดนี้ชนมานะครับรถเนี่ยใส่ซิลิโคนมา มากลับต้องประกอบนะครับ นี่ใส่เรียบร้อยแล้วแล้วใส่ ในประกอบไปด้วย เป็นขั้นตอนการประกอบเลย ประกอบไปประกอบไปประกอบไปแล้ว ก็ประกอบไปเรื่อยๆนะครับ Mazda สองปีสองพันสิบสองนะครับตัวนี้ คอยเย็นรั่วนะครับคอยเย็นรั่ว นะครับ แต่ว่าช่วงนั้นผมก็ไป กินข้าวเลยไม่ได้ทำอะไร ตัวนี้คอยเย็นรั่วนะครับประกอบไปด้วย ประกอบไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ ประกอบเรื่อยๆครับก็ประกอบแล้ว คือ อ่าอันนี้ประกอบไปแล้วนะครับประกอบไปแล้ว ทางนี้ไม่มีน็อตตัวนี้ไม่มีน็อตนะตัวนี้ไม่มีน็อต เลยประกอบ ช่วงกลางโอเคแล้ว ฝานี้ก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยกดเข้าไปเลย ตอนนั้นก็ดึงออกกดออกคนนี้แล้วไม่ยากนะครับตรงนี้ จับดึงจับดึงจับดึงดึงดึงเลย ถ้าดูดูไม่มีน็อต ถ้าดูเราแบบนี้มันเรียบไม่มีน็อตเราก็ดึงส่วนบนออกก่อนส่วนบนมาผ่าตัวนี้ เอาตัวนี้ออก แล้วก็ตัวนี้ออกดึงออกได้เลย โอเค อ่าอันนี้ก็จะมีน็อต น็อตยึดตัวหนึ่ง ดอกจันเบอร์ยี่สิบ ดอกจันเบอร์ยี่สิบ เอาฝั่งคนขับฝั่งคนขับก็เหมือนกันนะฝั่งคนขับก็มีน็อตเบอร์ยี่สิบ ตอนนั้นยี่สิบก็ดึงเอาเลยพวกนี้เอาน็อตดอกจันเบอร์ยี่สิบ เสร็จแล้วก็ใส่ฝาข้างนี่นะครับฝาข้างนี่ มันก็ไม่ยากครับตัวนี้ ก็ใส่ตัวล็อก ไอ้ติ๊กล็อก
ลูกปิงปองอยู่ไหนป๋า
โอเคเหมือน
สองตัวป๋าเก็บ
ข้างนี้ใส่เหมือนกันนะครับใส่เหมือนกัน แล้วก็ล็อกแค่นั้นเองเหมือนกัน อืม อืม ทีนี้เราก็ใส่กิ๊บให้เขาใหม่แล้วใส่กิ๊บใหม่มา หยอดซิลิโคนมา แล้วนี่เราก็ใส่เขาใหม่ รถคันนี้ ไปประสบอุบัติเหตุมานะครับประสบอุบัติเหตุมา ชนด้านนี้มา โอเคตอนมาหยอดซิลิโคนมาโอเคใส่ให้เรียบร้อย